นี้นะคะ ก็ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีโอกาสมาร่วมพิธีเปิดโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีกลไกการขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีซึ่งจัดขึ้นในวันนี้ ด้วยข้อจำกัดในเรื่องของการควบคุมโรคนะคะ ตอนนี้เราก็จะจัด ประชุมได้กลุ่มเล็กๆนะคะจัดระยะห่าง มีการปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคอย่างเคร่งครัด แม้ว่าบ้านเราจะ ยังอยู่ในอาการสงบของโรคนะคะ แต่ด้วย เทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมามีวันหยุดหลายวันนะคะพี่น้องลูกหลานจากจังหวัดอื่นๆก็เดินทางกลับบ้านมาเยี่ยมบ้าน ก็อาจจะมีเชื้อติดตัวมาด้วยนะอาจจะมาฝากไว้ที่บ้านใดบ้านหนึ่งช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการเฝ้าระวังอย่างเคร่งครัดนะคะสำหรับเรื่องการขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่ท่านพัฒนาการอำเภอได้นำเรียนข้อมูลเมื่อสักครู่นะคะ ก็วันนี้เราจะ คุยกันในเรื่องของการเพิ่มพัฒนาการขับเคลื่อนนะคะ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนแรกก็คือกองทุนอุดหนุนนะคะให้เปล่าให้ฟรีสำหรับการจัดกิจกรรมของกลุ่มสตรีนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็เป็นการให้กู้ยืมดอกเบี้ยต่ำต่ำมากนะคะ ในส่วนของเงินอุดหนุนหรือว่าเงินให้เปล่าเนี่ยก็อยากให้พวกเราให้ความสำคัญ ในการที่จะจัดทำโครงการขึ้นไปขอรับเงินอุดหนุนนะคะจำนวนเงินอาจจะไม่มาก แต่มีมาให้ทุกปี แล้วก็ เพียงพอที่จะให้พวกเราได้ จัดกิจกรรม อยากให้ช่วยกันมองรอบๆตัวว่า เราอยากให้สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ซึ่งหมายถึงสตรีที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไปในหมู่บ้านในตำบลในอำเภอของเราเนี่ยมีความรู้เรื่องอะไรบ้างนะคะ เรื่องการแต่งกายใช่ไหมคะ เรื่องบุคลิกภาพ เรื่องการทำอาหาร การถนอมอาหาร เรื่องการประกอบอาชีพหลัก พวกเราก็คือเกษตรกรเกษตรกรรมนะคะอยากให้มีความรู้เพิ่มขึ้นไหม อาชีพเสริมมีอะไรบ้าง ทอผ้า มัดหมี่ เลี้ยงไหม ปลูกผัก ทำขนม หลากหลายนะคะ อาชีพเสริม แปรรูป ผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรต่างๆนะคะ เพื่อที่จะจำหน่าย เราอยากให้สตรีของเรามีความรู้เรื่องอะไรบ้างนะคะ หรือ การทำบัญชี นะเริ่มต้นจากบัญชีครัวเรือนก่อนก็ได้ แล้วค่อยเป็นบัญชีเกี่ยวกับ การค้าการขายนะคะ ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ในการที่จะบริหารจัดการการเงินของครอบครัวนะคะ เราอยากให้สตรีของเรามีความรู้เรื่องอะไร การดูแลสุขภาพนะคะการออกกำลังกายได้หมดเลยนะคะ ขอให้พวกเราได้รวมกลุ่มกันแล้วก็เสนอโครงการขึ้นไป เป็นเงินให้เปล่าให้มาจัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพทุกๆด้านของสตรีนะคะเราให้ความปีนี้ทำเรื่องนี้ อยากทำหลายๆเรื่องเรียงลำดับไว้ค่ะ เสนอทุกปีทำมันทุกปีเลยนะคะพัฒนาศักยภาพของพวกเรา อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเงินสำหรับกู้ยืมนะกู้ยืมคำว่ากู้ยืมก็คือเอาไปแล้วต้องส่งคืนพร้อมดอกเบี้ยนะคะ ถ้ายืมเนี่ยไม่มีดอกเบี้ย ถ้ากู้เนี่ยมีดอกเบี้ย ยืมต้องคืนไม่มีดอกเบี้ยถ้ากู้ต้องคืนโดยมีดอกเบี้ยด้วยนะคะดอกเบี้ยก็ต่ำมาก ตอนนี้ เข้าใจว่า อาจจะจริงทั้งหมดหรือจริงบางส่วนนะคะเงินที่เราให้ สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีกู้ยืมไปเนี่ย ส่วนหนึ่งไม่ได้ไป ลงทุนประกอบอาชีพ ไม่ได้ไปทำให้เกิด ผลกำไร นะคะแต่เป็นการนำเงินไปแบ่งกันในกลุ่มแล้วก็เอาไปใช้จ่ายในครัวเรือนนะคะ ก็คือเอาไปใช้จ่ายปกตินี่แหละค่ะค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่ากับข้าว ค่าน้ำมันรถพวกนี้นะคะมันก็หมดไปอาจจะได้คนละหมื่น 20,000 30,000 40,000 เงินหมื่นเนี่ยพอเราใช้ ขาดไป1,000 2,000เนี่ยมันจะเริ่มหายไปเรื่อยๆอย่างรวดเร็วนะคะแล้วพอถึงเวลาต้องคืน เขาจะแบ่งการคืนเป็น4งวดนะคะ พอถึงเวลาต้องคืนด้วยความที่ ส่วนใหญ่นะพวกเราไม่ได้นำไปลงทุนใช่ไหมคะมันก็ไม่เกิดผลกำไร ก็ทำให้ไม่มีเงินมาส่งคืนทั้งต้นทั้งดอก จริงๆจำนวนไม่มากแต่มันไม่มีใช่ไหมคะเพราะว่า เราก็ต้องใช้ทุกวันนะคะในครอบครัวเนี่ยโดยเฉพาะคุณแม่บ้านเนี่ยต้องดูแลทั้งหมดเลยนะคะทั้งครอบครัวเนี่ยดูแลหมดเลยค่าอะไรทุกค่าเลยอยู่ที่เราหมดเลยนะคะ ก็ทำให้มีปัญหาในเรื่องของหนี้ นะคะแต่ถ้าพวกเรานำเงินที่กู้ไปนั้น ไปเพิ่มไปต่อยอดอาจจะเป็นสิ่งที่ ทำใหม่ นะคะเป็นกิจกรรมที่ทำขึ้นใหม่ หรือทำอยู่แล้วไปเพิ่มให้มันทำได้มากขึ้นนะเช่น บางท่านเนี่ยอย่างทอผ้าเนี่ยค่ะทออยู่แล้วปกติก็ทอ แต่เมื่อกู้เงินมาแล้วก็ไปเพิ่มศักยภาพ อาจจะซื้ออุปกรณ์เพิ่มซื้อวัสดุเพิ่มทำให้ทอได้มากขึ้นจำหน่ายได้มากขึ้น หรือ ขายก๋วยเตี๋ยวปกติก็ขายอยู่แล้วนะคะแต่ว่าอาจจะยังขาดอุปกรณ์วัสดุหลายๆอย่าง อาจจะอยากเพิ่ม ขนมเพิ่มน้ำหวานน้ำดื่มเพิ่มขึ้นมาก็ไม่มีทุนแบบนี้ค่ะกองทุนที่กู้ไปก็ไปเพิ่ม ก็จะช่วยให้มีรายได้เพิ่มขึ้น นะคะถ้าเรานำเงินที่กู้ไปทำแบบนี้ ยังไงก็มีเงินส่งคืน อยากจะขออนุญาตยกตัวอย่าง เมื่อก่อนปีใหม่ค่ะก่อนสิ้นปี มี ผู้หญิง2คนมาขอพบ มาทำอะไรรู้ไหมคะ มาขายน้ำยา ทำความสะอาด ถูพื้นแบบนี้ก็ได้ล้างห้องน้ำก็ได้แกทำมา2สูตร มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ เขาติดขวดมาเลยว่า ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดกาฬสินธุ์ ถามเขาคือด้วยความสนใจเขาบอกมาจากกองเป็นคนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีก็ด้วยความสนใจว่า คุณแม่ทำมานานหรือยัง แกบอกแกทำมานานแล้วแล้วสินค้าของแกเนี่ย ส่ง ตอนนี้แกอยู่กาฬสินธุ์แกส่งร้อยเอ็ดขอนแก่นชัยภูมิโคราช แกจะไปอย่างเงี้ยค่ะไปที่โรงเรียนไปสาธิต ให้ดู ไป ส่วนราชการต่างๆไปสาธิตให้ดู เขาจะไม่ขายขวดเล็ก ก็ขายเป็นลอนขายเป็นชุดนะคะขายเป็นชุดแล้ววิธีขายก็คือเอาไปส่งถึงที่ พอไปส่งตรงนี้ก็แวะไปตรงนี้ขยายนะคะแล้วพอคนที่เขาใช้ได้ดีเขาก็จะบอกต่อ ก็ปรากฏแกก็มีลูกค้าถามว่าลูกค้าที่แก้งคร้อมีใครบ้าง ก็มีหลายๆโรงเรียนที่ใช้น้ำยาถูพื้น คือเรียนว่า เราใช้อยู่แล้วน้ำยาถูพื้นเราซื้ออยู่แล้วซื้อจากห้างนะคะซื้อจากห้างเราซื้ออยู่แล้วแต่พอมี กลุ่มอาชีพ ที่เป็นเหมือนพวกเราเนี่ยไปเสนอขายเนี่ย นายอำเภอก็ซื้อทันที นะคะวันนั้นซื้อ 2,000 ไปจะขายเป็นชุด 2,000 จะได้7แกลลอน นะคะถ้าซื้อ 4,000 ก็จะได้14แกลลอน มันตกแกลลอน6ลิตรตกแกลลอนละ200กว่าบาท นะคะ พอเราบวกลบคูณหารดูแล้วมันก็ยังคุ้มค่าอยู่ก็ซื้อ ก็ลองใช้ก็ปรากฏว่าก็ใช้ได้ดีนะคะ ก็เลย จำแกไว้แล้วก็ ถ้ามีโอกาสก็ตั้งใจว่าจะมาเล่าให้พวกเราฟังว่าอยากให้พวกเราทำแบบนี้นะคะตั้งใจทำอะไรก็ตามตั้งใจ ทั้งการผลิตที่มีคุณภาพ ขยันทำการตลาด เราจะทำยังไง เราจะขายแบบเขาก็คือส่งถึงที่แต่ส่งล็อตใหญ่นะได้ไหมคะทีละ 2,000 ไปประมาณสัก 3-4 ที่ก็ได้หลายพัน หรือเราจะทำเป็นชุดเล็ก ส่งตาม บริษัทขนส่งหรือว่าไปรษณีย์ แบบนี้ค่ะเราก็อยู่ที่